สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตกันที่ผลฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในรอบ สิบหก ทีมค่ะ วันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมนฟิลด์แพ้พอร์ตเวลไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง โดยพอร์ตเวลได้ประตูจากอัลฟี่เดวีในนาทีที่ ห้าสิบ ในขณะที่อีกคู่นะคะ เอ็กเซเตอร์แพ้ทางด้านของมิดเดิลสโบรไป สอง ประตูต่อ สาม เอ็กเซเตอร์ได้ประตูจากไรอันเทรวิตในนาทีที่ สิบสาม และ หกสิบหก ส่วนมิดเดิลสโบรได้ประตูจากมอร์แกนโรเจอร์สในนาทีที่ สี่สิบเก้า ซามูเอล ซินเวรานาทีที่ ห้าสิบเก้า เอ็มมานูเอล ลัตเตลาจากจุดโทษในนาทีที่ แปดสิบสอง ไปดูกันที่คืนวันพฤหัสบดีที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวสต์แฮมชนะอาร์เซนอลไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ โดยเวสต์แฮมได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของเบนไวท์ในนาทีที่ สิบหก โมฮัมเหม็ด คูดุส นาทีที่ ห้าสิบ จารอดโบเว่นในนาทีที่ หกสิบ ส่วนอาร์เซนอลค่ะ ได้ หนึ่ง ประตูจากมาร์ตินโอเดกาดในนาทีที่ เก้าสิบ บวกหก อีกคู่เชลซีเปิดบ้านชนะแบล็กเบิร์นไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เชลซีได้ประตูจากเบอร์นัวบาเดียชิลในนาทีที่ สามสิบ และราฮิมสเตอร์ลิงในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ส่วนอีกคู่นะคะ บอร์นมัธแพ้ลิเวอร์พูลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยบอร์นมัธได้ หนึ่ง ประตูจากจัสตินไคเวิร์ดนาทีที่ หกสิบสี่ ลิเวอร์พูลได้ สอง ประตูจากโคดี้กักโปนาทีที่ สามสิบเอ็ด และดาวินนูเยสในนาทีที่ เจ็ดสิบ ส่วนเอเวอร์ตันนะคะถล่มชนะเบอร์ลี่ไป สามศูนย์ ค่ะ เอเวอร์ตันได้ประตูจากเจมส์ทาคอฟสกี้นาทีที่ สิบสาม อามาโดโอนาน่านาทีที่ ห้าสิบสาม และแอชลีย์ยังนาทีที่ เก้าสิบ บวก สอง ส่วนอิปสวิชแพ้ฟูแล่มไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม อิปสวิชได้ประตูจากเอลแกนแบ็กกอตในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ส่วนฟูแล่มได้ประตูจากแฮร์รี่วิลสันนาทีที่ เก้า โรดิโกมูนิชนาทีที่ ห้าสิบ และทอมแคนนี่ในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ดส่วนคู่ใหญ่คู่นะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ค่ะ สาม ประตูของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้มาจากมิเกลอามิรอนนาทีที่ ยี่สิบแปด ลูวิสฮอลนาทีที่ สามสิบหก และโจวิลล็อกในนาทีที่ หกสิบ ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ